สวัสดีค่ะ มาต่อกันในคอนเทนต์นี้นะคะ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันทำงานด้วย มาเรามาดูกันในคอนเทนต์เขาส่องเราไหม ถ้าเขาส่องเนี่ยส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไร คนที่คุณมีประเด็นค่ะ ไม่ว่าเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณกำลังอยู่ในประเด็น หรือคนที่คุณมีใจให้กับเขาแอบมองเขาอยู่ คนที่คุณมีประเด็น คนที่คุณชอบนั่นแหละนะจ๊ะมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เขาส่องคุณไหมคะ ส่องแล้วความรู้สึกส่องเนี่ย ส่องเพราะอะไร ส่องทำไม เขามีใจหรือเขามีเน็ตนะจ๊ะ มาดูกัน เรามาดูกันสิว่าส่องหรือเปล่า ธาตุดินได้แก่พฤษภกันย์มังกร นะจ๊ะ เขาส่องเราไหม The Moon Page of Pentacles โอ้โอ้โอ้เขาส่องเราไหม โอ้ธาตุดินเขาไม่ส่องค่ะ เขาไม่ส่อง เขาไม่ส่อง เหมือนทำไมเขาถึงไม่ส่อง เหมือนตัวเขาเองเนี่ย ที่ผ่านมาตอนที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเขาเองเนี่ยไม่อยากเอาใจไปยึดติดกับใครอ่ะ อยากเอาใจของตัวเองไปอยู่กับ ชีวิตของเขาอิสระของเขา ไม่อยากมานั่งคิด ไม่อยากมานั่งเครียด ไม่อยากมานั่งเสียใจ ไม่อยากเอาใจไปผูกกับใครแล้วกันเขาเรียกว่า เขาไม่ส่องหรอก เพราะว่าเหมือนเขาเองเนี่ย เขาเป็นค่อนข้างจะมี ความเป็นอิสระในตัวเอง ความคิด เลยไม่อยากเอาใจไปผูกกับใคร เขามีเรื่อง เขามีปัญหาของเขามากพออยู่แล้ว ประมาณว่าคนนี้จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะ อะไรที่เป็นปัญหาในใจ อะไรที่ทำให้เขาว้าวุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบเอาใจไปยึดติด หรือเอาใจลงไปเล่น เอาใจลงไปทุ่มกับ สิ่งต่างๆรอบตัว เขาอาจจะดูเปราะบางก็ได้นะ เขาอาจจะดูเปราะบางเกินไป เพราะความรู้สึกของคนเราบางทีมันหวั่นไหวได้ เขาอาจจะกลัวความรู้สึกที่เปราะบาง ถ้าเอาใจไปยึดติดกับใคร หรือไปส่องไปเห็นแล้วเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ชีวิตเขาเป็นไงตอนนี้ ชีวิตเขาเป็นยังไง เขามีสิ่งที่พัวพันพันพัวอยู่หลายอย่างค่ะ สิ่งที่เขาพันพัว เขาอาจจะไม่ส่องเรา แต่เขาไปส่องคนอื่นแทน ใช่ เขาอาจจะมีประเด็นกับคนอื่นก็ได้ ในการที่เขาไม่ส่อง ทำไมเขาถึงไม่ส่องล่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่อยากดูเหรอ ทำไมไม่อยากรู้เหรอ เดี๋ยวก่อน ทำไมถึงไม่ส่องก่อน เดี๋ยวมาตรงนี้ เขาอาจจะมีคนที่เขาสนใจมากกว่านั้นค่ะใช่เขาอาจจะมีคนที่เขาสนใจแล้วคนที่เขาสนใจก็คอมิกด้วย ประมาณนั้น เขาก็เลยอาจจะมีสิ่งที่ดึงดูดมากกว่าตรงนี้อาจจะมีสิ่งที่เขา สนใจมากกว่าตรงนี้เขาไปส่องคนที่เขามีใจ เขาไปส่องคนที่เขามีใจ เขามีใจและคนนั้นก็มีใจกับเขาประมาณนั้น นะจ๊ะ เขาทำอะไรอยู่เหรอ ดูเหมือนเขาอาจจะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักที่มีเข้ามา บางคนเขาอาจจะไปผูก เขาอาจจะไปผูกจิตผูกใจกับใครบางคน ซึ่งมันลืมไม่ลงมันตัดไม่ขาดเขาอาจจะพยายามจะตัดใครบางคนออกจาก ใจของเขาที่ว้าวุ่นอยู่ด้วยความเข้มแข็งตัดยากเหลือเกินคนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณไหมตอนนี้เขาคิดยังไงไหมเขาคิดยังไงไหม บางคนเป็นเพื่อนกันค่ะอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงานเดินสวนกันไปสวนกันมาเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ ก็ มองถึงเพื่อนมากกว่า มองถึงเพื่อนถึงกัลยาณมิตร เขาคิดยังไงกับคุณ บางทีเขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ ในความรู้สึกที่ เขาเองอาจ จะทำอะไรหรือสิ่งที่เขาทำณตอนนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียใจหรือผิดหวังก็ตาม เขาก็รู้สึกไม่ดี เขาไม่อยากรู้สึกไม่ดี อารมณ์นั้น เขาไม่อยากรู้สึกไม่ดี ไม่อยากทำให้เสียใจ นะคะ เขาชอบเรามั้งไหม เขาชอบเรามั้งไหม ชอบไหม ชอบสิ ชอบสิ ปิ๊งเลยแหละ แต่ว่าความชอบของเขาเนี่ย เขาดูในสถานการณ์ ถ้าเราชอบกัน เรามีใจที่ตรงกัน และถ้าเราสามารถรับกันได้ในเงื่อนไขข้อตกลงได้ ก็คงจะไปต่อได้แหละ ก็ชอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แต่ถ้าสมมติว่าดูแล้วในความชอบของเขา ถ้าเกิด คุยกันแล้วไม่ถูกใจ ไม่ถูกคอ ไม่ถูกจริต รับเงื่อนไขข้อตกลงกันไม่ได้ เขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่เอา เขาเป็นคนแบบไหนล่ะคนเนี้ย เขาเป็นคนแบบไหนเหรอ เขาเป็นคนทำงานค่ะเป็นคนค่อนข้างเครียด เป็นคนที่รักใครรักจริงอยู่นะ ใช่เขาเป็นคนแบบไหนคนคนนี้มีความมุ่งมั่นเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ความมุ่งมั่นของเขาตอนนี้คือการทำงานค่ะ การทำงานสร้างเนื้อสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัวหรือเปล่า <laughs> เขาเครียดในเรื่องของการทำงานในเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรือเขาเองกำลังจะวุ่นวายกับชีวิตของตัวเขาเองกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยากสร้างบ้านสร้างเรือนหาเงินให้เพิ่มพูน ยุ่งเรื่องของตัวเองอยู่ ยุ่งเรื่องของตัวเองประมาณนั้น เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขาลืมคุณไหม เขาลืมคุณไหม ลืมนะไม่ลืมหรอกค่ะใช่ไม่ลืมหรอกเขาไม่เคยลืมคุณนะ เขายังคงรักคุณอยู่เสมอด้วยไม่เสื่อมคลาย แต่ว่าเขาแค่อยู่ในระยะของการปรับตัวปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกและปรับใจตัวเองมากกว่า ถ้าเขารู้ว่าสถานการณ์การเดินมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็มในความรักค่ะ มีความรักมีแฟนแล้วเหมือนไม่มีอ่ะเขาก็พร้อมที่จะไม่มีนะ เขาก็พร้อมจะอยู่คนเดียวเขาก็เก็บความรู้สึกเก็บกอดความรู้สึกที่มันดีๆไว้ แม้ตัวเองจะไม่สมหวัง ถึงแม้ตัวเองจะไม่ค่อยสมหวังถึงแม้ตัวเองจะรู้สึกถึงเขาไม่ชอบเรา เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่ชอบเขาหรือว่าคุณอาจจะมีความชอบแต่คุณอาจจะมีความพยายามในความสัมพันธ์นี้ไม่มากพอ มันเหมือนเขาก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเขาก็มีในความรักของเขาเนี่ยเขาก็มีจุดของเขานะ เขาก็มีจุดของเขาถ้ามีความรักถ้าเกิดทุ่มความรักหรือความรักให้ใครไป แล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาหรือไม่ได้รับเกินเต็มเต็ม ไม่ได้รับการเติมเต็มเหมือนที่ใจเขาต้องการเขาก็คง คิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็คงไม่มีดีกว่า เนาะเขาก็เลยไปทำงานไปโฟกัสงานเงินชีวิต นะจ๊ะหรือว่าคนคนนี้อาจจะเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาก่อนเคยเจ็บมาเยอะไม่ว่าจะกับคุณหรือกับใครก็ตามนะเคยเจ็บมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเอาบทเรียนครั้งเก่ามาสอนใจ <coughs> มาคิดพิจารณาดูว่าถ้ามันอยู่ในความรักที่ต้องเอาใจตัวเองหรือเอาความสุขตัวเองไปผูกกับใครอ่ะเขาก็ไม่คิดจะไปผูกหรอก นะจ๊ะอารมณ์นั้น เขายังไม่ลืมหรอก เขาแค่ทำใจอยู่ แล้วเขาก็ทำใจเสร็จเขาก็พยายามจะไปหาอย่างอื่นทำตัวให้มันยุ่งยุ่งไว้ ทำตัวให้มันยุ่งยุ่งไว้ แล้วก็มองหาสิ่งที่เติมเต็มเขาได้จริงๆ ใช่ คนที่ซื่อสัตย์ คนที่ ตรง คนที่ตรงไปตรงมา และคนที่จริงใจต่อกัน ถ้าไม่ได้ตรงนั้นไม่เอาดีกว่า ไม่ยอมเจ็บนาน เขาเรียกว่าคนนี้อาจจะมีประสบการณ์มาเยอะ ไม่ยอมเจ็บนาน ไม่ยอมทุกข์นาน ไม่ยอมจมอยู่กับอดีตนานๆ อาจจะเป็นประสบการณ์ผ่านมาที่สอนใจเขา สอนความรู้สึกของเขานั่นแหละ โอเคไหม อ่ะ ธาตุดินเขาไม่ส่อง ไม่ต้องเสียใจ เขาไม่ส่องเราก็เอาไปส่องเขาก็ได้ ถ้าชอบเขา ถ้ารักเขาก็ไปส่องเขาแทน เขาไม่ส่องเราก็ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ